สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ มี topic นะคะ มาแชร์นะคะอ้าวเปิ้ลได้อ่านหนังสืออะไรแชร์
จริงๆเล่มนี้เปิ้ลอ่านเคยอ่านแล้วเมื่อ20
ให้
ปีที่แล้ว
ชื่อหนังสืออะไรชัดๆช้าๆไทยและ
Rich Rich Dad Poor Dad แต่ว่าเปิ้ลกลับมาอ่านใหม่ค่ะเพราะว่าพอดีลูกชายสนใจเรื่องการเงินก็เลยกลับมาอ่านใหม่
ภาษาไทยชื่อ
หนังสือเล่มนี้
เดี๋ยวภาษาไทยชื่อ
พ่อรวยพ่อรวยสอนลูกก็ผู้เขียนก็คือโรเบิร์ตคิโยซากิเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกัน
โอเค อ่า
ในหนังสือเล่มนี้ก็พูดถึงว่า เขามีพ่อสองคนคือพ่อคนรวยพ่อคนหนึ่งจนมี mindset เนี่ยต่างกันพอ mindset ต่างกันเนี่ยชีวิตก็ต่างกันโดยเริ่มแรกเนี่ย
mindset คนรวยกับคนจน
โรเบิร์ต ใช่โดย
mindset คนรวยกับคนจน
เริ่มแรกอันนี้เล่าแบบรัดรวดรัดรวบรัดเลยนะคือโดยเริ่มแรกเนี่ย โรเบิร์ตเนี่ยเขาก็เก็บเงินแล้วเขาก็ลงทุน อยากรู้ไหมว่าเขาลงทุนอะไรเป็นอย่างแรกการลงทุนมีหลากหลายมากเลยนะแต่เขาเลือกลงทุนอสังหาริมทรัพย์ คือเขาไม่ได้มีเงินเยอะนะคะแต่ว่าเขาอะรู้จักใช้พลังเขาเรียกว่า leverage อะ use another people money ยืมใครคะยืมธนาคารได้ยืมธนาคารแล้วเขาก็ไม่ได้ยังเขาใครๆก็อยากมี dream house อะคืออยากมีบ้านเป็นของตัวเอง dream house แต่ว่ามันยังทำไม่ได้เขาก็เลยซื้อลงทุนเขาถึงขนาดว่าโรเบิร์ตกับภรรยาถึงขนาดว่านอนในรถเลยนะคะ อยู่ช่วงหนึ่ง <laughs> คือซื้อบ้านอะให้เขาเช่าเป็นบ้านหลังแรกเขาเช่าเนี่ยแล้วตัวเองก็ไปนอนในรถอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะ มันเป็นพลังเลเวลเลตเนาะพี่เปิ้ลอธิบายค่ะว่ามันเลเวลเลตยังไงคือแบบลงทุนตรงนี้แล้วมันโตยังไงเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจ
คือถ้าเรามีเงินสักประมาณอ่ะ50,000หรือ90,000อย่างเงี้ยถ้าเราเก็บไว้เฉยๆอ่ะ จาก50,000หรือ90,000ด้วยระยะเวลาปีผ่านไปจาก50,000 90,000อาจจะกลายเหลือแค่10,000เดียวด้วยภาวะเงินเฟ้อ นะภาวะเงินเฟ้อเข้าใจทุกคนคงเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดเราเอาเงินได้50,000หรือ90,000ที่เรามีหรือแสนเนี่ยเรามีเนี่ยเราไปลงในอสังหาเนี่ยระยะเวลาผ่านไปอ่ะราคาอสังหามันสูงขึ้น มันราคามันขึ้นอยู่แล้วไม่มันจะขึ้นช้าขึ้นเร็วแต่ยังไงด้วยระยะเวลายังไงมันก็ขึ้นไอ้เงินที่เราลงไป50,000 90,000เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแสน200,000 300,000 400,000แต่คุณเก็บเงินไว้เฉยจะฝังตุ่มใต้หมอนใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย คือ เงินจาก 50,000 90,000มันก็จะลดเหลือ 20,000อะไรประมาณ
เงินหด ลดค่า ลด
ใช่
ของ value ของ money ลง
ใช่ ถ้าคุณยังเก็บเงินไว้แล้วคุณจะรอให้พร้อมให้ซื้อบ้านในฝันติดทะเลติดหน้าผาติดน้ำตกอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไงฉะนั้นคุณต้องเอาเงินไปปลูกก่อนด้วยการซื้อบ้านหลังแรกแต่บ้านหลังแรกมันอาจจะไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คุณอย่างเงี้ยก็อาจจะซื้อไกลๆซึ่งราคาไม่แพงหรือหาที่ราคาเราจับต้องได้อย่างสองเปิ้ลเนี่ยบ้านหลังแรกของพี่เปิ้ลเนี่ยอยู่ที่อิงเกอร์เบิร์นแล้วบ้านของเปิ้ลบ้านหลังแรกล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้อยู่อาศัยเอง
อยู่คาซูล่า
ไม่ได้อยู่อาศัยเองด้วย
คาซูล่า ไม่ได้อาศัยโตเร็วมากค่ะ7
อืม
ปีครึ่งก็ซื้อจาก500,000ตอนนั้นนะใช้เงินนิดเดียวเองนะก็ตอนนี้ก็950,000 5 6 something เนี่ย
ใช่เราก็สามารถรีไฟแนนซ์จากบ้านหลังแรกของเราดึงเงินมาก้อนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะไปเป็นเงินดาวน์และค่าสแตมป์ค่าภาษีอากรของบ้านหลังใหม่ได้โดยที่คุณไม่ต้องควักเนื้อเลย
อืม ควักเนื้อใช่
ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดคุณต้องปรึกษาโบรกเกอร์หรือไม่ก็ปรึกษา
ปรึกษาเราเนี่ยค่ะปรึกษาเราทางเราจัดโบรกเกอร์ให้คุย
ธนาคาร เรา แล้วตอนนี้นะคะใครนะคะที่กำลังเช่าบ้านอยู่สมมติอาทิตย์ละ500หรือ400เนี่ย ปีหนึ่งมี52อาทิตย์คูณไปปีหนึ่งก็20,000กว่าเหรียญคุณโยนเงินทิ้งเงินโยนเงินทิ้งนี่หลักการเดียวกันถ้าเกิดคุณซื้ออสังหาเงินที่คุณจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ย มาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย มันทำแล้วก็คือในขณะเดียวกันนานปีผ่านไปอสังหาก็ขึ้นไอ้เงินที่คุณจ่ายไปมันก็อยู่ในบ้านหลังนี้มันเป็น equity มันเป็นทรัพย์สินของคุณการซื้อบ้านก็เหมือนเป็นการ saving ใครที่เช่าบ้านอยู่ตอนนี้นะคะคุณมีเงินแค่ประมาณ30,000
ใช่
40,000 50,000ก็ซื้อได้แล้วนะแล้วก็ถ้ามัวแต่กลัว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 อยู่เนี่ยคุณก็ไม่มีทางที่จะได้บ้าน
30,000 ได้แล้ว
ก็ซื้อหลังแรกอาจจะลงทุนไปก่อนก็ได้ก็ใครก็มีใครที่มีคำถามปรึกษาเราสองคนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกู้เงินหรือว่าทนายหรือเรื่องอสังหาไม่ว่าจะเป็นบ้าน townhouse home terrace นะคะเราสองคนนะคะครบวงจรนะคะ information อยู่ข้างล่างนี้นะคะโอเควันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ